มุนโดเดบอร์เดโวสื่อดังสเปนเผย บรรดาแข้งของบาร์เซโลนาอยากให้ทีมดึงเนย์มาร์อดีตกองหน้ากลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ สตาร์วัย 29 ปีมีข่าวพัวพันกับเจ้าบุญทุ่มมาอย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงหลังกระแสเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับแปแชร์มีออกมาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะถึงตอนนี้จะยังไม่มีการเซ็นกันอย่างเป็นทางการก็ตาม โดยล่าสุดมีรายงานว่า เนย์มาร์หยุดการเจรจาชั่วคราวเพราะมีแนวคิดเรื่องการกลับคัมป์นูอีกครั้ง จากรายงานของสื่อแดนผู้ดีเผยว่าเหล่านักเตะของบาร์ซ่าต้องการให้สโมสรเซ็นสัญญากับเนย์มาร์มากกว่าจอร์จินโญ่ ไวนาดุมหรือเมมฟิสเดปายถึงขนาดให้มองข้ามนักเตะทั้งสองเพื่อสตาร์แซมบ้าเลยทีเดียว ที่ผ่านมาเลโอนาร์โดผอ.กีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงเผยกำลังเดินหน้าเจรจาเรื่องสัญญาใหม่กับเนย์มาร์และคิเลียนเอ็มบัปเป้สองกองหน้าคนสำคัญให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับเนย์มาร์ทำไป 105 ประตูกับ 76 แอสซิสต์จากการลงเล่น 186 เกมให้กับบาร์เซโลนาในช่วงที่ค้าแข้งระหว่างปี 2013 ถึง 2017 ก่อนย้ายไปอยู่กับแปแชร์ด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกสกายเบ็ดบ่อนในต่างแดนยกให้แมนยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งคว้าอุสมันเดมเบเล่ปีกอนาคตไกลจากบาร์เซโลนาเข้ามาร่วมทัพหลังมีแนวโน้มว่านักเตะเตรียมย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูในช่วงหน้าร้อนนี้ เดมเบเล่ถูกมองว่าต้องเตรียมย้ายออกจากสโมสรหลังจากเจ้าบุญทุ่มมีหนี้ค้างสูงเป็นกระบุงส่งผลให้ต้องตัดสินใจปล่อยผู้เล่นบางรายออกไปซึ่งสัญญาของเดมเบเล่เหลือเพียงปีเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เรทดีที่สุดจากภูดังก็ยกให้ปีศาจแดงเป็นตัวเต็งที่จะคว้านักเตะจากบาร์เซโลนาไปด้วยราคา 7-1 รองลงมาคือเชลซี 8-1 และลิเวอร์พูล 10-1 สำหรับดาวเตะวัย 23 ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์มาร่วมซบบาร์ซ่าในปี 2017 ลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 110 นัดทำไป 29 ประตู ลาฟามีกองหน้าวัย 23 ทำผลงานได้น่าประทับใจกับอวยก้าที่ย้ายมาเล่นด้วยสัญญายืมตัวจากวูฟแฮมป์ตันจนตกเป็นข่าวว่าเซบีย่าสนใจดึงเข้าสังกัด เซบีย่าตกเป็นข่าวว่าสนใจราฟามีกองหน้าวัย 23 ของวูฟแฮมป์ตันมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ หลังกองหน้าวัย 23 ทำผลงานได้น่าประทับใจในการย้ายมาเล่นให้กับอวยก้าด้วยสัญญายืมตัว ลาฟามีเป็นเด็กปั้นของบาเลนเซียก่อนย้ายไปค้าแข้งกับวูฟแฮมป์ตันในช่วงเดือนมกราคม 2018 แต่ทีมหมาป่าปล่อยนักเตะมาเล่นกับลาสพอมาสและฟอเรสต์จนกระทั่งย้ายมาอยู่กับอวยก้าด้วยสัญญายืมตัว 18 เดือนตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี 2020 กองหน้ารายนี้ทำผลงานได้น่าประทับใจโดยการยิง 9 ประตูจนช่วยให้อวยก้าเลื่อนชั้นสู่เวทีลาลิก้าได้สำเร็จ แม้ต้นสังกัดจะได้โดนหนีตกชั้นในฤดูกาลนี้ก็ตามแต่ลาฟามียังยิง 12 ประตูจากการเล่นลาลิก้า 30 นัดจนไปเตะตาทีมเซบีย่า ตามรายงานระบุว่านูโน่ เอสปิริโต ซานโตกุนซือของวูฟพร้อมปล่อยนักเตะย้ายสังกัดหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมคาดว่าจะอยู่ที่8ล้านยูโรแต่เซบีย่าจะพยายามต่อรองให้เหลืออยู่ประมาณ 6.5 ล้านยูโรอเล็ก คีมาโดแบ็กซ้ายวัย 25 ปีของเบนฟิก้ามีโอกาสย้ายมาค้าแข้งให้กับแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังมีรายงานว่าเหยี่ยวลิสบอนพร้อมลดค่าตัวนักเตะ ดิโก้ ซิเมโอเน่เทรนเนอร์อาร์เจนตินของแอตเลติโกมาดริดวางแผนเสริมแนวรับฝั่งซ้ายในการลุ้นเซ็นสัญญากับอเล็ก คีมาโดแบ็กซ้ายสเปนของเบนฟิก้าในช่วงซัมเมอร์นี้อีกรอบหลังเคยถูกเหยี่ยวลิสบอนปฏิเสธเมื่อปีก่อน ตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แอตเลติโกมาดริดเคยทาบทามกิมาโดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2019 แต่เบนฟิก้าจะยอมปล่อยแบ็กซ้ายชาวสเปนก็ต่อเมื่อทีมตราหมีจ่ายค่าฉีกสัญญานักเตะมูลค่า 60 ล้านยูโรดังนั้นการย้ายสังกัดของอดีตเด็กปั้นบาร์เซโลนาจึงไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อทุกสโมสรหลังการเสียรายได้จำนวนมหาศาลก่อนมีรายงานจากเลกอสสื่อท้องถิ่นโปรตุเกสที่อ้างว่าเบนฟิก้าจะลดค่าตัวนักเตะลงมาเหลือประมาณ 25-30 ล้านยูโรซึ่งทีมเหยี่ยวลิสบอนเล็งรูเบนวีนาเกลแบ็กดาวรุ่งของวูฟแฮมตันเป็นตัวแทนของกรีมาโดไว้แล้วเช่นกัน เคนนี่ ดาวกลิชดาวเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลยกเหตุการณ์ในเกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 2005 ที่อิสตันบูลมากระตุ้นให้ทีมในการพลิกเข้ารอบต่อไปในปีนี้ หงแดงบุกไปพ่ายเรอัลมาดริด1-3 ในเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกซึ่งถูกมองว่าเป็นงานหนักจากการที่พลิกสถานการณ์กลับมาเข้ารอบได้ในการเล่นที่แอนฟิลด์ในกลางสัปดาห์นี้ แต่เดลกลิชตั้งความหวังพร้อมยกเหตุการณ์ที่สนามอัตเติร์กในเกมชิงแชมป์กับเอซีมิลานที่ถูกนำห่าง 3-0 แต่สุดท้ายกลับมาตีเสมอและพลิกกลับมาคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ และแพ้มา 1-3 ในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก และเราจะลงเล่นอีกครั้งในวันพุธกับเรอัลมาดริด ในเกมชิงชนะเลิศเราเล่นที่สนามอัตเติร์กซึ่งเป็นสังเวียนที่เราเอาชนะเอซีมิลานด้วยการดวลจุดโทษ ดังนั้นบางทีเรื่องราวมันอาจจะยังไม่จบ และฤดูกาลที่เลวร้ายอาจจบด้วยความสุขก็ได้ ผมคิดว่ามันยากยิ่งกว่าเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาซึ่งมาดริดเป็นทีมที่ดีกว่าบาร์ซ่าชัดเจน บาร์ซ่าชนะ 3-0 ที่คัมป์นูและพวกเขาพลาดในช่วงท้ายในจังหวะสำคัญ ผมคิดว่าในตอนนั้นนั่นทำให้เรามีโอกาสแล้ว มาดริดเป็นทีมที่ดีกว่าในเรื่องของเกมรับแม้ว่าพวกเขาจะต้องเปลี่ยนแปลง รามอสไม่ได้ลงเล่นและพวกเขาจะต้องดันนักเตะขึ้นมาพวกเขาดีกว่าที่บาร์เซโลนาเป็น จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะกับสโมสรฟุตบอลที่สูญเสียรายได้จำนวนมหาศาล เมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่มีแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามปกติ มาก้าสื่อเมืองกระทิงประเมินว่าเรอัลมาดริดสูญเสียรายได้อย่างน้อย 15 ล้านยูโรในรอบ 4 วัน จากการลงเล่นในฐานะทีมเหย้า 2 เกมใหญ่กับลิเวอร์พูลบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกต่อด้วยแมตช์เอลกลาซิโกกับบาร์เซโลนาเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดจนไม่สามารถเปิดให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนามได้ตามปกติ จากการประเมินระบุมาดริดควรจะทำเงินได้อย่างน้อย 10 ล้านยูโร หากเกมกับลิเวอร์พูลได้ลงเล่นในสังเวียนซานติอาโกเบอร์นาเบวไม่นับรวมตั๋วปีเมื่อวันอังคารรวมถึงรายได้จากแมตช์เอลกลาซิโกจากบาร์เซโลนาในอีก 4 วันต่อมา นับเฉพาะ 2 เกมใหญ่ จะทำเงินให้กับราชันชุดขาวในช่วงสถานการณ์ปกติไม่ต่ำกว่า 15 ล้านยูโร แม้สโมสรจะพยายามลดค่าใช้จ่ายด้านล่างๆลงก็ตาม แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะชดเชยความสูญเสียเหล่านั้น นอกจากนี้เกมที่เรอัลมาดริดลงเล่นในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกับชัคตาร์โดเนต มึนเช่นกลาดบักและอินเตอร์มิลาน รวมถึงเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายกับอตาลันตาโดยไม่มีแฟนบอลเข้าชมเกมในสนาม ยังทำให้สโมสรเสียรายได้เกมละอย่างน้อย 3 ล้านยูโร ซึ่งเป็นทีมราชันชุดขาว เลือกย้ายมาเล่นที่สนามอัลเฟโด ดิสเตฟานโนในซีซั่นนี้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจัดการและดูแลสนามขนาดใหญ่อย่างซานติอาโกเบอร์นาเบวด้วย